โกเล่นมา
อืม
ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลา ไปหาหมดแดงมานี่ ตัวไหนก็พอ พวกกระโดน สูงอยู่บ่ โอ้นี่นี่นี่
ไป
เฮาก็สิเอาไปคั่นใส่หมดแดงก่อนพี่น้อง
ยังเอาซ้ำ
ปลายังเนี่ยพี่นี่ปลายังเนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาจีเดือด
ขาวปลาขี้เดือดโอ้
อืม
ย ครับครับครับ มีการเนาะ
ของแท้
เบิ้ง เฮ้ยทางมันเตีย
ห้างมันแรงเลย
แม่นอีตัวนี้ ที่ห้างหน่อยเถอะพี่
เรียกทั้งปลายมัน
ไอ้โอ้ผุ่น โอ้โห
ขนาดซี่ตา
อีสานก็บ่ได้ซอยให้แนมเห็นได้ เออ มันคือเก่าได้
พูดยังจะปลายมันบุญ
ไอ้ นี่
นั่นนี่ทั้งปลายบุญเออเดี๋ยวกูพาไปกุกม่วงบานนี่
นี่น่ะ โอ้
นั่นโอ้ยพ่อพ่อขั้นขั้นขั้นไอ้อีกขั้นขั้นขั้น
มันลงมันลงนี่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 ห้างกับตำ
อืมทั้งรวมลงอ่ะอ้าวเฮ้ยอ้าว
อืมอืมอืม
นี่ข้างนึงอ่ะ
อืมอืม
นี่ข้างนึงนี่ตั้มๆนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางบ่
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วข้างนี่น่าจะแม่นเด็ดเลย เด็ดอยู่เด็ดอยู่
อืม พี่พี่พี่อีกข้างนึงขั้นได้ไหมขั้น
เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่า
ขั้นที่ล่ะ
มันกัดข่อยห่วย
ขั้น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 
เห็นมันเหี่ยวซะก่อนจี้
มันกูห่อนแดกเขาห้องกัน
เห็นมันเหี่ยวซะก่อนที่แล้วเราจะขันเนาะ เหี่ยวออกซะก่อน
งัวเหยียบคู่สา
เออเห็นมันลงมาอยู่
แตกล่ะ
มันแดงต้น ลง
มันดิจ้าหน่อยค่อยแตกมันหันนี่
ของนี่นะห้องนั่น
ลงให้หน้านี่ปลาออกอีเด้ นายสัตว์
เอาเหี่ยกับพวกนั้นเอา
เฮ้ยเฮ็ดดีๆ
โอ้
พุ่นคือบ่ห้างหมูแดงเขาแง่อยู่พุ่น
เอ้ยเอาแมนมาให้หน่อยเด้อ คุณยายอยู่ท้องกันเอาแมนมาให้หน่อยเด้อ
เอาไข่ขันไข่ใส่คือสิดีเด้
เดี๋ยว
มันบ่สมในซ้ำนั่น
หูอยู่ใจเย็น
หึ
ห้าสิบบาทเอาเฮ็ดจังซี่มันมันบ่เต็มเลย
แม่น
ใจเย็นใจเย็นฮะก่อน มันก็กัดข่อยสุดแล้วเนาะ
ได้ดีห้างก็ต่ำนี่
บ่บ่บ่แม่นบ่หลาย
นี่ห้างนี่ มันต่ำนี่
เฮ้ เฮ้
โอ้ย นี่เดียวหรอบ่
เอาแล้ว
อ่านทั้งปลายห้างซี่ใหญ่ ห้างมา
โอ้
นั่นละ ยิ้มแตก โอ้ยฟันแดด
เออเออเออ ว้ายบ่มีหมดแดง
มาพี่เอามาพี่มันมาขั้นมาขั้น
บ่สม
มันผสมแล้ว
โอ้ไทย ไทยสักวันบ่จังขัด
ตายสักคนจังคน
ใส่ละห้างมดแดงบานนี่
ห่วยมัน
พูดพูดอู้ห้างแบบใหญ่เลย
ใช่ล่ะ
นั่นดิอยู่ทั้งราคานั่น
โอ้ยขึ้นดูเด้อ
ไปขางห้องน้ำกูแต่เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กัดก่อน
กุกม่วงตรงมีห้างมดแดงปะ
อยู่บ่ม่วงกับบ่มีบ่ทาง
ต้องมี คิดว่า แต่เก่าก็ม่วงบ่ผาดเด้ เขาจะเขาสิว่ามดแดงเฝ้าม่วงบ่
อืม
ม่วงหิมะนี่นะ
หิหิมะนี่บ่บ่น่าจะ ใช่ละกองหนากดมองได้นี่
มันมีมีแต่กดหนึ่งไหม
ไปไปไปครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวยังขันบัดนี้หามันเหี่ยวจักหน่อย เอาใส่อีกจักหน่อยมันบ่ทันสุ่มซ้ำ
ขันเหี่ยวมันแตกด่วน
เออมันเหี่ยวใส่อยู่ จักปั่นเดือเดียวเลย
เห็นอยู่
หาอีกหาอีก
เห็นอยู่
เห็นอยู่คือบ่จับ
เห็นเขียด
เอามาปิ้งเอามาปิ้ง
โอ้
เขียดน้อย
จังหน่อยเขาไปหาไปล้างโตไปพุ่น ไปล้างโตให้ดีพุ่น
เติบกระเสียซื้อสกอให้ลูกเด้อลูกวะ
มีแต่สนองกูเลยสิใส่ จ่ายค่าซัมเมอร์เขาบังเศร้าเบิดอ่ะ กูเบิดโตเลยได้นี่
ว่าว่าอะไรบ่เดี๋ยว
เร็ว
เนี่ยเนี่ยอยู่ป่า วางปากห่วง วางนี่ว่าบ้านนี่
เนี่ย
เอ๊ะ
อุ้ย ขันใส่บักย่อเป็นยังไง
หืม
ฮะอุ้ยตำบักย่อสุดยอดนะนี่
หาว่ากันอยู่ ใช่ใช่ ใช่ห้างหมดเนี่ย
แจ๊ก มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนอู้บ่เห็นนำเว้ย
ตกปั้นน้ำแตกบอก โอ้นี่ดิ
อ้าวให้ปล่อยมา กล้องกล้องทิพทิพ
เสื้อขาด เสื้อขาด
ทิพมาบุกโทษนี่แม่
เสื้อขาดแล้ว
ได้กินอึบไก่ต่อคัก
จัดไปโทษนี้ ใช้หลักหมดเดียว
อ้าว ห้างมันแดงไปใส่เบิด
มีได้นี่
ตัวนี้มานี่ลูกมา
จัดไก่ลงสองตัวเด้อ
มาพี่ มาเอาบุกโทษนี่นี่ มึง
สองยังขาดนะ
ตบตบแขวเฮียเลยนี่
โอ้ย
ยัง
เสือกอยู่ข้อเสือกอยู่ข้อ
ขาดจำข้อเลย
ฮะ
หาต่อครับหาหมดแดง
นี่คือตายแท้หมดแดงนี่
ปานทองคำ
ฟ้าบอกม่วง
อันยืดมองไหนบักม่วงบักม่วงนี่ วืดน้ำเนี่ย ล้างตัวเจ้าของมันเศร้าเล่นน้ำ บ่สมบีบน้ำใส่ <laughs> ไปต้องคั่นมันค่อยหอม
โอ้ยมันเหมือนแล้ว
คั่นคั่นคั่นให้มันขาว
หลายเติบเลยครับ
ไปไปคั่นอีกคั่นอีก
ขาวนั่นเป็นยังสิบ่ขาวนี่
คั่นบีบน้ำมันออก มันมีมดแดงอยู่บ่ห้างนั่น
อ่าพี่ว่าพี่สิบอกวิธีการ ขั้นระบาดนี่
อ่าบีบยินน้ำมันออกให้มันขาวมันร้อน นั่นน่ะไปอีกห้างนั่น
ครับน้ำมันก็เอาทิมครับ
อืม
แต่ถ้ามีต้มก็เอาใส่ต้ม
ใส่ต้ม
อืม ผมเฮาบ่ได้ต้มอันนี้
อืม
นี่คั่นออก คั่นสองสามเทื่อพุ่นละครับ อืม
อืม ไปไปหมดแดงใส่อีกกันไปไปไป อีกห้างมันหน่อยพวด นี่พอดีบาทห้าง
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับห้างหมดแดง
เอ้ยไปเลยพ่อ
จัดไปเบิดห้างนี่พอดี
เออ แม่น
โอ้มีหอดเป่ง
นี่
เอ้ย
จัดไปบานขั้นขั้นเร็วๆหน่อยเร็วๆโอ้
โอ้ยจะมันสำบายเนาะผู้ไทยเนาะ
ย อื มเห็นไหม
งามเลย
จัดไปจัดไป ปากไปเขาห่มหอนไว้ พอดีบานนี่ พอแล้วครับพอแล้ว
การ
พอแล้วครับโอ้มันแดงกัดกู
เอาสต็อปไปสักก่อน
พอแล้วครับพอแล้ว
มาปรุงมา ครับบานนี้ก็ซอยหอมเนาะเอาพอเนาะซอยหอมเนาะบาน หอม
ต้องมาหรอไป
สิแง่หอมบัวหอมซี่แล้วบานนี้ซอยใส่ใบบักกรูด
เดียว
เนี่ย
เนี่ยบอก
ข้าวคั่วหอมเตรียมลงแล้วบานนี้
เนี่ยบอก
เฮ้ย
เอาเอาหาเนี่ยมาห่วง
ของแท้ ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
เนี่ยออก
ก้อยปลาก้อยปลากี้เดือดก้อยปลาขาวหน่อย
เอาได้ปิ่งบ่
โอ้ยลมเย็นไวๆไปบาด
ไอเด็กก็ยังไง
เด็ดหลายเด็ดหลาย
เสียงไง
ถึงการปรุงครับข้าวคั่วหัวหอมนะครับลงพริกป่น
พูดมานี่ เมนูต่อไปเมนูต่อไปยำมิงซอดมานี่
ใช่
นี่
หัวยำแมงซ่อนบ่นะ
ไม่รับรอง
พูดยามใบดุงคุณสิ
เออนี่
ให้โกกันนั่น ให้โกกันเนาะ
นี่ ข้นข้นมัน
ตัวนี้บองห่วง เจ็ดแน่นอน
สูตร
เอาเย็น
ป๋าเผย ก้อยปลา
มื้อเช้าพุ่นนะสิ
อ้วน
นี่
เอาผงชูรสมาใน
ค่อยไปติดจาน
อืม
ปุกแดง
คำนะ
นี่ในถุงก็มี
นี่นี่ที่เด็ดที่เด็ด
นั่นนะ
ใช่แล้วเอาเนี่ยแก่เพิ่นไหม
เทียบที่เราเนี่ยไอ้สูบยาอยู่
เอาบ่เด้อ
เฮ้ยนี่กระเด็ดเลย
ยังสู้รถบ่
เฮ้ยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายเฮ้ยที่เด็ดที่เด็ด
อีกแน่อีกแน่อีกแน่เออ
ไปแค่
ดูไฟขึ้นอีกกี่ละสู้
บ่อ้วนหัวคือขาว มึงเอาส้นไล่หัวซะ
นี่โสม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 สูตรโสมเนาะป๋าเนาะนี่
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเอาไปลงซอง YouTube บัดนี้ <laughs> ก้อยปลาว่าซั่น
ปลาปลาสูตรบ้านๆวะเอาหูแล้วยัง
อืม เย้ย นั่นเพิ่นว่าหึเพิ่นว่า
สิมั้ง
ชิมเบิ่งว่าซั่นอืม
เรียกว่าเอานี่ซาน่ะ
มึงเคยกินหมูก้อยไก่ดิบ
อืม
เอานี่ซา
จบ
แม่นอยู่บ่
จบเลย ดีหลาย
ทิบเมียนเลยเก็บออก
อืม พุ่นเบิ่งเหี้ยแม่เปียงยังไตพุ่น มีบ่บ้านหมู่เจ้ามีบ่นี่เบิ่งมันไตอยู่อยู่ดูเนี่ยเบิ่ง
ไอ้เป่งใจงมงมอยู่บ่
เนี่ย อืมนี่เนี่ย
พูดเดี๋ยวเขาอันต่อยไข่มดแดงอยู่เขาแต่วันหน่อยๆเด้อ
เนี่ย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 
โอ้
งามงาม
เนี่ยคำผ้ามันเหลือเจ็ดร้อยแปดร้อย
งามงามเมื่อ เด็ดหลายเด็ดหลาย
ขาย สูง
ครับ เมนูมาเนี่ย ปิ้ง ก้อย เหี้ยเลย